พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณทริฟินารูเทเลอร์ เซาท์แคโรไลนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ฤดูกาลแห่งการเปลี่ยนแปลง และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์บทที่ สาม ข้อหนึ่ง มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่าง ภายใต้ฟ้าสวรรค์ คุณทริฟินารูเทเลอร์ เป็นพยานว่า
เมื่อตอนที่ดิฉันเริ่มต้นอาชีพครูเมื่อหลายปีก่อน หน้าที่อย่างหนึ่งของดิฉัน คือการตกแต่งบอร์ดประชาสัมพันธ์ ตรงทางเข้าหน้าโรงเรียน บอร์ดนี้ต้องดูน่าสนใจ สร้างแรงบันดาลใจ และเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งต้องใช้เวลาวางแผนและเตรียมการอย่างมาก บ่อยครั้ง ดิฉันไม่สามารถตกแต่งให้เสร็จภายในวันเดียวได้ ดิฉันจึงติดป้ายเล็กๆไว้ว่า ขออภัยนะคะ ดิฉันกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ตั้งแต่เกษียณ ดิฉันก็เจอกับความท้าทาย และการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในชีวิต ดิฉันไม่สามารถทำสิ่งที่เคยทำได้อีกแล้ว มีบางเวลาที่รู้สึกว่าไม่เพียงพอ ดิฉันอดสงสัยไม่ได้ว่า ดิฉันยังสามารถทำงานของพระเจ้าได้ไหม พระเจ้ายังสามารถใช้ดิฉันได้หรือเปล่า ในช่วงชีวิตแบบนี้ แม้จะมีความกลัว ดิฉันรู้ว่า ดิฉันยังต้องการการอภัยและพระคุณจากพระเจ้า ใช่เลย ดิฉันก็ยังคงเป็นงานที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เช่นกัน แล้วดิฉันก็นึกถึงพระคัมภีร์ฟิลิปปีที่กล่าวว่า ข้าพเจ้าแน่ใจว่า พระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้ว จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ดิฉันขอบพระคุณพระเจ้าที่แม้ว่าดิฉันจะเปลี่ยนไป แต่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง ช่างเป็นความปลอบประโลมใจที่ยิ่งใหญ่ที่รู้ว่า พระเจ้ายังคงรักษาฟื้นฟู และประทานทุกสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ในการเปลี่ยนแปลงจากทางของเราเองไปสู่ทางของพระองค์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ การเปลี่ยนแปลงสามารถนำมาซึ่งพรที่คาดไม่ถึง และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อครูเกษียณ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าใจว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนจำเป็นในชีวิต ขอโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายใช้การเปลี่ยนแปลงในการเสริมสร้างเพื่อประโยชน์ของข้าพระองค์ทั้งหลายและผู้อื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ